วันนี้คุณสั่งไก่ต้มน้ำปลาหรือยัง <laughs> เอ้ารุ่นราวคราวเดียวกันนะโถ Two Stop หายไปไหนผม Two Stop Two Stop หรอ ไม่แน่ใจอ่ะ เขาย้ายตัวแล้วผมลืมแล้วเขาย้ายไปไหนอ่ะ <laughs> ผมจำหลายทีมเหลือเกินจนผมลืมแล้ว แต่คือ power กระจัดกระจายกันเยอะมากครับ Two Stop ไม่แน่ใจว่าย้ายไปอยู่ไหนครับ วาดาสของคอนเซปต์ครับเมื่อกี้ไปงัดสู้กับด้านฝั่งของ Onyx นะครับที่มาจากด้านบนเนินของโพตรงนี้ครับและ Onyx ครับผมหลังจากน็อกหนึ่งขับรถชาร์จมาแล้วครับทางด้านเทเลครับลงรถมาเจอหลังยิงมาก็จากด้านฝั่งมาตินอยู่ใต้เนินเขาพอดีและเป็นทางด้านมาตินน็อกดาวน์เทเลไปได้ครับแต่ว่าเจฟครับเข้ามาช่วย support ได้ทันครับน็อกทางด้านมาตินขึ้นมาแล้วซ้ำทางด้านมาตินตายไปครับเอสเวกปาดมาทางด้านขวาครับทางด้านซีสกายโอเล่ยิงมาแล้วมีทางด้านบนเขายิงช่วยไว้ด้วยครับผมเหมือนจะโดนทางด้านบนเขายิงเป็นหลักเนี่ยซีสกายโอเล่ครับน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของ เอส วาย เอ็กซ์ ไปครับวันนั้นเหลือแค่คอนเซปต์คนเดียวครับง้าง grenade ขึ้นมาครับ grenade มาปาชิงหน้าต่างกันไปไม่โดนครับโดนเจฟไปนิดหน่อยครับ ไม่โดนศพครับ ทางด้านวันด้าตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะครับเอสเวกโดนซ้ำไปนิดหน่อยด้วยกันแล้วระเบิดปามาจากคอนเซปต์ครับเก็บทางด้านฝั่งของเจฟต้องดาวแล้วเทเลตัวแตกระเบิดกันไปนะครับซีสกายออลลี่วิ่งหลบระเบิดไปได้ทันครับ คอนเซปต์แบบง้าง grenade มาอีกครั้งหนึ่งครับผม ห้องน้ำนี้ของทางด้านซีสกายออลลี่ครับระเบิดชิงออกทางด้านหลังบ้านไปครับไม่ถึงนะครับผมทางด้านเจฟแล้วตรงนี้มีการยิงเข้ามาจากทางด้านขวากระสุนลอยเข้ามาเป็นของเวลมอสของด้านทีมแฟลตนั่นเองครับเวลมอสจากแฟลตครับไป steal kill ได้มาหนึ่งศพนะครับวันนั้นเหลือแค่คนเดียวแล้วครับเป็นคอนเซปต์ก็โดนสองทีมขนาบเข้ามาครับแต่ว่า play zone ต่อไปวงเด้งออกขวาไปหาทางด้านโซนฟาร์มและเขาแดงนะครับ และระเบิดจากคอนเซปต์ครับไปน็อกดาวน์ซีสกายโอลี่จากทางด้านฝั่งออนิกอีกแล้วครับระเบิดตอนนี้ทางด้านฝั่งของวันดัสผมเก็บไปสามเหลือคนเดียวคือแซมเบ้แล้วนะครับสำหรับทางด้านฝั่งของทีมออนิกส์นะครับไปลำบากระเบิดนะครับผม จะชาร์จไปครับ กลายเป็นปัญหาอยู่ผม แล้ววิ่งมาแบบนี้แซมเบ้แล้วกลายว่าออนนิกครับจากเปิดน็อกทางด้านฝั่งวันดัตได้หนึ่งครับเข้าชาร์จบ้านมาเจอคอนเซ็ปต์เก็บสามหายกันหมดทีมเลยครับผมอีกหนึ่งตัวที่ไปโดนทางด้านฝั่งเวลมอส steal kill ไปนั่นเองครับสำหรับทางด้านออนนิกส์นะครับ เงาเงาออนนิกออกจากเกมอันดับที่สิบห้าครับเป็นการ fail เข้าชาร์จบ้านของทางด้านทีมออนนิกส์นั่นเองครับชาร์จเองตายเองครับผม ชาร์จเองตายเองนักเลงพอแบบ คุณซื้อดาวได้ครับผมซื้อดาวแล้วซื้อวงให้มิดได้ด้วยครับสุดจริงว่ะ คุณใช้พลังอะไรเนี่ย สุดจัดครับ เฟนเล่นดีนะผมว่า ไปตีแบตมาอย่าพูด ไม่ต้องพูดเนี่ย เบคอนเออร์นี่ครับเคาะใส่ครับเมื่อกี้น็อกดาวน์ก็อตทานี่ไปแล้วยิงย้ำใส่มาครับตรงนี้สุดท้ายตัวแตกไปได้เรียบร้อยครับเป็นทางด้านฝั่งเออร์นี่ครับเก็บทางด้านก็อตนี่และมิล่าครับที่ พยายามจะดึงเพื่อนกันโดนน็อกเลยครับเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะทางด้านเออร์นี่ครับผมอินฟินิตี้พยายามจะ save teammate นั่นเองครับกลายเป็นว่าโดนยิงซ้ำนั่นเองครับผม เมจิกครับไปเก็บทางด้านซีเคจินครับ ทู เค ตายไปครับโดยพิกาจูและทีทีเก็บทางด้านพิกาจูออกจากเกมไปครับ RQ ครับอ้อมลงข้างล่างมานะครับแต่ว่าเหลือคนเดียวแล้วก็เป็นรัชนายก็ในน้อยตัวตายไปแล้วครับทางด้านฝั่งเรเวนคอร์ก็โดนเก็บไปเหมือนกันครับด้านบนนะครับ สำหรับ play zone ต่อไปวงเด้งขึ้นซ้ายบนไปครับใน play zone ครับมีเอเมเทียสครับมีวันดัสนะครับผมเบคอนน่าจะเข้าวงง่ายครับเพราะว่ามีแค่ทางด้าน power แปดเอ็มคนเดียวที่รอดักด้านหน้าครับ ดูจาก play zone ตอนนี้เมจิกน่าจะมี fight กับทางด้านซีเคนจินเร็วๆนี้ครับซัฟฟอร์ดจาก เค โอ จี ครับไปเก็บชเวฟเอ็กครับจากด้านทีม Power เอ่อ Power แปดแปดนะครับออกจากเกมไปครับ Power แปดแปดตอนนี้จะเหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับคืออิมอิมนะครับระเบิดปาแรกมาจากไดฮาร์ดใส่บูบัตไปครับ บูบัตก็ระเบิดเข้าหาด้านปิกาจูมาเหมือนกันนะครับ ครอสมอสบอยครอสมอสนะสกอตมอสวิ่งถอยมานิดหน่อยครับไซยูริข้างล่างสุดเลยครับขอบ play zone ของซายูริครับ แต่ว่าตัวเองน็อกดาวน์ไปแล้วครับเมจิกไม่มีใครหันไปช่วยเลยเหรอเพื่อนปล่อยซึมครับ เพื่อนจะปล่อยซึมอย่างนั้นเลยเหรอ สงสัยจะปล่อยซึมของจริงกัน smoke ดักไว้ครับแล้วหันหลังมามุมนี้ไดคาร์ดมองไปเจอทางด้าน คิว ซี คิวคอนเฟิร์ปีเตอร์แต่ยังไม่ยิงไดคาร์ดเหรอคูณสี่ตัวเองโล่งเหมือนกันครับถ้ายิงไปเปิดประเด็นน่าจะมีเรื่องได้เหรอมีผู้จากคิวคอนเฟิร์มไปเก็บทางด้านไซยูริจากด้านฝั่งของปินเอ่อทางด้านเมจิกตายไปครับและราเซียเก็บทางด้านทีทีจากด้านทีมซีเคจินน็อกดาวน์มาได้รัตนายเก็บด้านทีทีสามจาก เอ็ม เอส ซี และเอ็กเวสก็ไปน็อกดาวน์ด้านซัฟฟอร์ดครับทำไมมุมอื่นเขายิงกันยับเลยครับมุมนี้ไม่ยิงกันสักทีอุตส่าห์ยืนใกล้ครับอุตส่าห์ตัดภาพมาดูครับ Power แปดครับอิมอิมโดนยิงตายไปแล้วครับโดยด้าน Infinity นะครับเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด ทีมครับยี่สิบแปด Alive นะครับ ซี จี น็อกดาวน์ไปแล้ว สอง คนเหลือแค่บูบัสคนเดียวครับพยายามจะกลับมา save ในด้าน ที ที ครับที่ประธานด้านทีมเมจิกอยู่นะครับแต่ว่าด้านซ้ายมือเขายังไม่หมดนะครับข้างหลังมีด้านเพอร์โมสอยู่นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับส่วนด้านบนครับทางด้าน เอ็ม ไอ ที ครับมารับศึกกับทางด้านคิวคอนเฟิร์มอยู่ครับให้คิวคอนเฟิร์มขึ้นชาร์จมาบริเวณเขาแดงได้ครับ งัดมาจาก high ground ครับแต่ได้เฟตี้นูซี่ครับไปเก็บทางด้านซัฟฟอร์ดจาก เค โอ จี น็อกดาวน์กันไปและยิงซ้ำศพไปแล้วนะครับ เอ็ม ไอ ที รอรับทางด้านคิวคอนเฟิร์มอยู่นะครับเมื่อกี้เป็นการยิงกันบริเวณขอบ play zone อินฟินยิงใส่ เค โอ จี ขอบซ้ายบนนั่นเองครับผม fight ใหญ่ยังไม่เกิดขึ้นครับมีแต่การยิงกันของในด้านทีมที่ไม่เต็มสี่คนนะครับผมและไดฮาร์ดครับจากด้านทีมเมจิกครับไปน็อกดาวน์ซีซ่าจากเพิ่มมูที่อยู่ในด้านขวาบนไปครับเพิ่มมูพยายามจะขยับตามทางด้านซีเคจินมาครับตรงนี้มีการเข้ามาระเบิดดักใส่ครับบูบัตและโดนทีไฟเข้าทะลุควันตายสุดท้ายเป็นด้านฝั่งของน่าจะดรายคาร์ได้แบบเป็นราซิโอเก็บทางด้านบูบัตไปนั่นเองครับซีเคจินออกจากเกมอันดับที่สิบเอ็ดไปเหลือสิบทีมด้วยกันเนี่ยผม เอาละครับคิวคอนเฟิร์มครับชิดทางด้านเอ็มไอทีมาแล้วนะครับข้างหลังยังมีทางด้านน้องบีมจาก เอ็ม ซี เนียนๆอยู่ด้านหลังของด้านฝั่งของคิวคอนเฟิร์มครับแล้วก็ เอ็ม ไอ ที ด้วยนะครับผมและด้านเอซี่ครับไปโดนปิกาจูจากเมจิกน็อกดาวน์กันไปคิวเฟิร์มพยายามจะไหลเข้า play zone กันมาเอ็มดักจากด้านบนออนไลน์ที่เรายิงออกมาก่อนใส่ด้านฝั่งเจ้าเกอร์และเป็นด้านเจ้าเกอร์โดนเก็บไปจากด้านปอนไซปอนไซได้น็อกดาวน์มาหนึ่งครับขับรถวนซ้ายมาแล้วลุดไปโดนคนอื่นทางด้านสโตนโดนทางด้านฝั่งของหมีภูครับลากรถโดนหัวคนอื่นแทนเฉยครับเป็นออนไลน์เก็บทางด้านปีเตอร์ไปหมีภูโดนน็อกดาวน์แบบงงๆครับผม เขายิงใส่รถฮะกระสุนดันไปเข้าหน้าปีเตอร์ล่วงไปด้วยครับอย่างงงครับตอนนี้ เหลือคนเดียวแล้วครับทางด้านคิวคอนเฟิร์มเป็นด้านมาลอนนะครับขับรถออกขวาไปเมื่อกี้อย่างงงอะชอบจัดนะครับผม มาลอนคนซ้ายจากคิวคอนเฟิร์มครับตัดภาพไปดูเมจิกกันต่อนิดนึงครับเมจิกประทะกับด้านเพิร์มูดยังไม่จบนะครับผมนี่ครับซีแซขึ้นรถมายาไม่มีครับแล้วนั่งรถมามุมนี้เล็งไปกดใส่ทางด้านไรคาร์ดมาครับผมแล้วกระโดดรถเอาลงผิดฝั่งเกือบไปครับยังรอดมาได้ครับทางด้านเมจิกไม่ได้โฟกัสครับทางด้านพิกาจูเก็บเอ็กโคเวสครับจากด้านทีมเพิร์มูดน็อกดาวน์ครับยิงทะลุควันมาแล้วตามด้วยระเบิดจากไรคาร์ดครับผมเพิร์มูดออกจากเกมอันดับที่แปดไปโดยระเบิดจากทางด้านฝั่งไรคาร์ดปิดงานได้นั่นเองครับผม RRQ ครับรอชนายยังรอดอยู่นะครับอ้อมมาข้างๆครับด้านหลังด้านเบคอนไทม์ครับ ดี ทู อี ครับผมซีเนียเออร์นี่นะครับแล้วก็มีเบียร์สิบเอ็ดครับเออเป็นไอครับไม่ใช่เป็นเบียร์ขออภัยครับเป็นเออร์นี่ดีวีซีเนียแล้วก็ไอนะครับลงในเกมนี้ครับผม เข้า เข้าชิดมาครับจากในด้านฝั่งของเบคอนไทม์ครับ เบคอนพับเขาเรียกเบคอนไทม์หรือเบคอน PUBG Mobile เรียกเบคอนไปก่อนเลยผมไม่รู้ว่าจริงๆคือชื่อเต็มเขาคือเบคอนไทม์แล้วเบคอนไทม์ชื่อทีมของ อาร์ โอ วี เขาเนี่ย แล้วระเบิดรอยเข้ามาครับแต่ว่าออนไลน์ที่โฟโดนทางด้าน ดี ที วี เปิดน็อกไปก่อนหนึ่งคนนะครับ ดี ทู วี ผมไปแล้วนะครับ ไหลเข้ามาตามด้วยเออร์นี่ครับผม ดี ทู วี ขึ้นรถมาก่อนนะครับยังไงจะไปเลยหรือเปล่าครับเรียกเพื่อนขึ้นรถไหมระเบิดลอยเข้าไปแต่ว่าไฟกับเอ็มเอยังไม่หมดนะครับผม หันหลังมาครับทางด้านฝั่งของ ดี ทู วี ครับตัดสินใจมา fight กันด้านเอ็มไอทีแล้วตรงนี้มีทางด้านโซนนอนในพุ่มไม้เออร์นี่ครับยังยิงทางด้านฝั่งสโตนได้ทันครับยิงเชิงเปิดได้ก่อนครับนึกว่าสโตนจะฉกทางด้านเออร์นี่ไปแล้วครับยังดีครับ แล้วทางด้านฝั่งของ ดี ทู วี ครับวิ่งเข้ามาน็อกดาวน์รถเฟสไปครับตอนนี้เอ็มไอทีเลยแค่คนเดียวคือทางด้านปอนไซครับ เมื่อคู่นี้เออร์นี่รอดตายจากการเช็คพุ่มไม้ครับถ้าไม่เช็คน่าจะมีการโดนฉกไปครับผมแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จครับซ้ายสองขวาหนึ่งครับปอนไซพยายามจะ drop shot ยิงใส่ไอซ์กันทางด้านซีเนี่ยได้คนละครึ่งหลอดเท่านั้นสุดท้ายเอ็มไอทีโดนเก็บจากเกมไปโดยในด้านทีมเบคอนครับผม ด้านล่าง เค แอล จี ครับพัฟเฟอร์ครับ วันดาของคอนเซปต์เมจิกเหลือสองคนพิกาจูกับไดฮาร์ดครับด้านบนยังกดต่อครับเป็นร้อยนายอ้อมหลังมาหาเออร์นี่เออร์นี่โดนยิงและโดนซ้ำไปเลยครับเจอฉกจากด้านฝั่งของ RRQ ครับรอชนายครับกรอซ่าครับผมอยู่คนเดียวครับเบคอนไทม์มีครบนะครับผม เบคอนมีครบระเบิดปาจากทางด้านฝั่งรอชนายใส่ไอซ์ไปครับไอซ์โดนไประเบิดแล้วนี้ลุกขึ้นมาสะบัดใส่ซีเนียร์ยี่สิบเก้า damage ดี ที วี นอนรออยู่แล้วพียิงใส่ดี วี ดี วีโดนน็อกดาวน์จากรอชนายไปกระโดดเข้าชาร์จมาจากซีเนียร์ซีเนียร์โดนรอชนายรอชนายเก็บไปสามน็อกแล้วตอนนี้เหลือแค่ไอซ์คนเดียวครับรอชนายมีใจครับตอนนี้ไฟมันมาแต่ว่าไอซ์บอกระวังนะผมก็มีใจเหมือนกันแล้ว snap ยิงสุดท้ายเป็นทางด้านหลังยิงมาจากอินฟินิตี้เนียครับผมแจมเข้ามาเก็บทางด้านรอชนายครับจากด้านฝั่งของทีม RRQ ไปครับเบคอนต้องรีบ regroup กับดึงเพื่อนขึ้นมาครับเนียครับตรงนี้รู้ว่ามีกลิ่นระเบิดลอยเข้ามาถึงไอซ์ไหมไม่ถึงครับผมเกือบถึงไปครับเนียวิ่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับระเบิดปาย้ำอีกหนึ่งทีแต่ว่าใจไม่กล้าที่จะวิ่งไฟเข้าไปครับผมเล่นระเบิดอยู่ก่อนครับ ดี ที วี เพิ่งโดนดึงขึ้นมาจากไอครับ smoke ไม่มีเลยครับสำหรับด้านฝั่งของเบคอนแล้วขึ้นก้อนหินมามุมนี้ ดี ที วี อย่างนิ่งครับผมมุมอย่างสวยครับจากด้านฝั่งของเนียครับเปิดน็อกทางด้านฝั่งของ ดี ที วี ไปครับเหลือไอคนเดียวเหมือนเดิมครับผมในด้านเบคอนครับ มุมเดิมที่ประจำก็ไอถอยลงมาเล่นข้างล่างมุมต่ำก่อนครับซีเนียร์พยายามจะคลานไปหาไอครับแล้วทางด้านเนียยิงใส่รถมาครับหวังจะยิงรถไปเลยแล้วคอนเซปต์เก็บทางด้านพรอฟเฟอร์จาก เค แอล จี คนชนะจากเกมอันดับที่ห้ากันไปนะครับ เหลือแต่สเก็ตสงครามก็ตอนนี้ครับเมจิกสองคนครับผมคอนเซปต์จากวันดัสนะครับนูซี่จาก Infinity นะครับแล้วก็เนียนะครับอินฟินมีสองเมจิกมีสองไดฮาร์ดกับพิกาจูครับ วันดัสมีหนึ่งคือคอนเซปต์ครับและด้านบนคือเบคอนมีสามครับแต่ว่า เหมือนจะถอยไปแล้วหรือเปล่าครับ เนียถอยไปแล้วครับให้เบคอน regroup แบบนี้ผมโอ้โหเบคอนครับดึงเพื่อนเพลินๆนะครับเรียกได้ว่าเล่นแบบใจเย็นครับค่อยๆดึงเพื่อนกลับขึ้นมาครับทางด้านฝั่งของไอครับผมไม่ได้รีบมาผีผามครับซีเนียโดนดึงขึ้นมาครับ smoke อยู่กับซีเนียครับว่าทำไมไอไม่ smoke เลยตอนดึงเพื่อนครับผม <laughs> ไม่มีสักลูกครับซีเนียเป็นฝ่ายพก smoke มาคนเดียวนั่นเองครับ ระเบิดรอยเข้ามาหาอีกแล้วครับแต่ว่าวงต่อไปบีบมาครับทางโล่งเหลือเกินครับด้านหน้าครับเมจิกรออยู่ใน play zone ทีมเดียวกันแล้วยิงกดใส่ไปด้านในด้านคอนเซปต์อ้อมด้านหลังมาแล้วคอนเซปต์เจอในด้านฝั่งของนูซี่ครับยิงจากหลังกล่องไอดอปเก็บในด้านฝั่งคอนเซปต์ไปกันเหลือสามคนนะครับขอไปเหลือสามทีมเจ็ดคนนะครับ ยิงกดมาจากทางด้านฝั่งของนูซี่ครับ เนียครับเนียกด Energy Drink ขึ้นมาก่อนครับ เบคอนช้าเบคอนครับเหลืออยู่สามคนก็ดีวีซีเนียและไอครับ Infinity เนียวิ่งมากระโดดเช็คไปก่อนเมจิกอยู่ด้านขวาสองคน play zone วงยังบีบอยู่เรื่อยๆนะครับ blue zone นะครับ ตามหลังทางด้านเบคอนมาครับตอนนี้มีแต่การชิงเชิงกันคือการนอนเป็นงูในวงนะครับทั้งทางด้านฝั่งของเมจิกและทางด้านเบคอนครับมีแค่ซีเนียคนเดียวที่มีก้อนหินครับส่วนทางด้านฝั่งของ Infinity มีต้นไม้ให้เล่นนะครับแต่อยู่เนินต่ำมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับอาจจะต้องรอวงถัดไปหรือว่า วงบีบเข้าหาตัวเองนะครับ สามทีมเจ็ดชีวิตเนี่ยผม รอดูวงถัดไปครับจะไปทางด้านไหนวงกำลังจะบีบขึ้นในวงที่แปดแล้วขึ้นวงที่เก้าต่อไปครับ วงที่แปดอัปเดตขึ้นวงเก้า ห้าสิบวินาทีครับวงเด้งมาเข้าหาทางด้านฝั่งของ Infinity จริงๆด้วยครับเอาแล้วครับ เมจิกและทางด้านเบคอนไทม์ครับที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือของจอครับจะต้อง move มาทางด้านขวาครับซึ่งเป็นฝั่งที่จะต้องเข้ามาเจอหน้ากับทางด้านฝั่งอินฟินด้วยนะครับ ดรายฮาร์ดเริ่มคานขยับมาครับซีเนียเดินชิดไปหาทางด้าน ดี ทู บี ครับ อ้อมลงมาด้านบนหรือเปล่านะครับทางด้านเนียก็ต้องออกจากหลังต้นไม้ครับมาเล่นในพุ่มไม้เหมือนกันครับนูซี่มีดีที่ตัวเองมี ghillie suit ด้วยครับเกมนี้ครับได้ ghillie suit มาแบบนี้เนียนๆกันไปครับเนียเพื่อมี ghillie suit ก็ต้องมานอนในพุ่มไม้เอาผม แต่ก็เป็นมุมเช็คหรือเปล่าครับ มุมโฟกัสครับมองยากครับแต่ก็เป็นมุมโฟกัสเหมือนกันนะครับ เอาละครับ ทางด้านเบคอนนี่ยังมีตัวของ smoke เหลืออีกนะครับผมยังไม่หมดอีกแล้ว ดี ทู วี ครับ set smoke มาสามลูกครับเตรียมเข้า play zone ครับ ชิดเป็นแนวหน้ากระดานปาปิดไว้ครับแต่ว่าตัวเองคานหลบ smoke ออกขวากันมาระเบิดปาเช็คหลังต้นไม้ไปก็จากด้าน ดี ทู วี ครับ เรียกได้ว่าคือเป็นจุดแอบอยู่แล้วครับแต่ว่าเนียครับตัดสินใจที่จะออกมาเล่นหลังต้นไม้แทนครับมาเล่นในพุ่มไม้แทนครับ เมจิกไดฮาร์ดครับแยกตัวลงต่ำระเบิดลอยเข้าหาหลัง buggy กันมา ดี ทู วี ยัง set smoke มาเรื่อยๆนะครับซีเนียร์อ้อมมาหลังต้นไม้ไม่เจอใครนิวซี่เอาไฟเผาใส่ไดฮาร์ดกันมาครับข้างล่างก็มีเมจิกปะทะกับไดฮาร์ดครับ ขอไว้ครับเมจิกไดฮาร์ดปะทะกับนูซี่ครับด้วยระเบิดอยู่นะครับ ด้านบนซีเนียร์ ดี ทู วี ยังไงกันดีครับซีเนียร์ค่อยๆคานมาแล้วเป็นในด้านฝั่งของไอครับไปเห็นในด้านฝั่งของพิกาจูก่อนน็อกพิกาจูไปได้แล้วยิงซ้ำพิกาจูตายไปครับทางด้านฝั่งซีเนียร์ที่อ้อมมาด้านหลังตรงนี้ครับเป็นด้านซีเนียร์โดนด้านเนียที่รออยู่หลังต้นไม้เก็บมาและด้านดีวีดีวีเห็นในด้านฝั่งของเนียกระโดดเข้ามาแล้วพีไฟเข้าใส่ในด้านฝั่งของเนียไปเนียเกือบตายโดนยิงสวนมาจากนูซี่ขึ้นมา trade จังหวะสองแล้ว down ในด้านฝั่งดีทูวีไปได้ครับรออยู่แล้วเหมือนกันครับทางด้านฝั่งอินฟินิตี้นี่มีคนรอคอน support ครับแล้วหันซ้ายมาตรงนี้ในด้านฝั่งนูซี่นูซี่มองไปเจอในด้านฝั่งไดฮาร์ดเก็บไดฮาร์ดไปได้เหลือแค่ทางด้านฝั่งของเบคอนไทม์ครับไอเจอหนึ่งต่อสองกับ Infinity ไอนอนยิงมาใส่ในด้านฝั่งของอินฟินและเป็นด้านฝั่งของเนียโดนยิง headshot knock down ไปตรงนี้กัดฟันแต่ว่า reload อยู่พอดีกระสุนไม่มียิงสวนโดนยิงทะลุควันเข้ามาก็สุดท้ายเป็นในด้านอินฟินยิงไก่เกมแรกไปครับ เบคอนไอครับผม reload พอดีถ้ากระสุนไม่หมดอาจจะมีโอกาสเก็บสองครับเพราะว่ายืนลายซ้อนกันนะครับ